สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านเดินทางมาที่จังหวัดตาก แล้วก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทุลักทุเล ทุรกันดารพอสมควรเครื่องอำนวยความสะดวกนี่ไม่มีหรอกครับ วันนี้เราเปิดรายการกันที่ม่อนทูเล ซึ่งแปลว่าม่อนภูเขาสีทองอะนะครับ แต่ว่ามันจะสีทองขนาดไหนเดี๋ยวเราขึ้นไปดำเนินรายการกันต่อข้างบน
เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดตากเส้นทางแม่สอด หากถึงแม่สอดเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นอุ้มผาง หากเลี้ยวขวาก็จะเป็นเส้นทางท่าสองยางสำหรับอุ้มผางนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง เช่นทุ่งใหญ่นเรศวร อุ้มผางคี ดอยหัวหมุด น้ำตกทีรอเร น้ำตกทีรอซู น้ำตกปิตุโกรอซู ดอยสามหมื่น หรือแม้กระทั่งเปิงเคิง และสถานที่ท่องเที่ยวระหว่างเส้นทางก็สวยงามเป็นธรรมชาติที่กล่าวมาในเบื้องต้นก็เป็นสภาพพื้นที่สภาพของอำเภอที่อยู่ในแนวชายแดนของจังหวัดตากแต่สำหรับเช้าวันนี้เรามาอยู่ที่ท่าสองยางและเช้าๆอย่างนี้นะครับใกล้ๆวัดมงคลคีรีเขตผมก็แวะมาทำบุญใส่บาตรพระและเณรก่อนก่อนที่จะไปทานอาหารเช้าที่ทางพี่ๆได้เตรียมไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะเดินทางมุ่งสู่พื้นที่ที่เรียกว่าภูเขาดอยทูเร ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ช่วงเตรียมตัวนะครับที่รถและก็ลูกหาบก็เตรียมแบกข้าวของเยอะแยะไปหมดครับเพราะว่าเราเป็นคณะใหญ่วันนี้ที่จะต้องเดินขึ้นไปสู่ยอดเขาคิดว่าคงใช้เวลาทั้งวันจากท่าสองยางมาบ้านแม่ชวางก็ประมาณหกกิโลจากนั้นก็จะเป็นการสิ้นสุดทางรถ
ข้างหน้าเขาเรียกดอยอะไรนะดอยทูเลเหรอ
ดอยทูเลค่ะ
ทูเลเหรอ
ดอยอะไร
ข้างหน้า
ดอยทูเลค่ะ
เหรอเออไปไหมยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะ
ทำไมไม่ไปอ่ะอยู่ใกล้
<laughs> ยังเลยค่ะ
เขาว่าต้องไปนอนด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าไปถ้า
ๆอืม
ไปไหมไปด้วยกันไหม
ไปจริง
อืม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหลงไง
อืมไปปะ
<laughs> ไม่เอาค่ะ
คุณเมย์ไปไหนครับวันเนี้ย
เมเมไปภูเขาลูกเนี้ยค่ะลูกข้างหลัง
การเดินทางขึ้นดอยทูเรในครั้งนี้นะครับก็ได้ความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสองยาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานตากเป็นการเดินทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอท่าสองยางเช่นดอยทูเรดอยม่อนคลุยและแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆเพื่อเป็นการวางแผนการตลาดท่องเที่ยวของอำเภอท่าสองยางซึ่งช่วงที่น่าสนใจในการฤดูการท่องเที่ยวก็คือปลายฝนต้นหนาวและสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ไปจนถึงธันวามกราในช่วงฤดูหนาวสำหรับการเดินทางขึ้นดอยทูเรนั้นวันนี้เราได้เริ่มที่บ้านแม่จะวางซึ่งรถสามารถมาส่งได้แค่ตรงจุดนี้ และก็จากนี้เป็นการเดินเท้าเดินออกจากหมู่บ้านมาภาพวิถีชีวิตแรกที่เราเห็นก็คือชาวบ้านเก็บหน่อไม้นะครับและก็อยู่ตามลำธารสำหรับจากเช้ามาถึงเที่ยง ก็เป็นเส้นทางเดินขึ้นเขาตลอดใครเดินมาถึงก่อนก็นี่แค่ครึ่งวันก็จะเห็นสภาพนักเดินป่ารอบครึ่งเช้านะครับจากนี้ไปจะเหลืออีกประมาณครึ่งวันอันนี้เป็นจุดแวะพักทานอาหารเที่ยงระหว่างทางตอนนี้พวกเครื่องเบนซินก็นอนพักผ่อนสำหรับผมเครื่องดีเซลก็ค่อยๆเดินขึ้นมาและก็มาถึงหลังเพื่อน ส่วนจุดหมายปลายทางยังอีกไกลผมก็คงจะเดินเรื่อยๆและก็ขอแวะนั่งพักช่วงครึ่งเช้าแรกก่อนครับตอนนี้ก็เที่ยงละได้เวลาจะ ทานอาหารแล้วครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกหาบวันนี้นะครับก็หนักพอสมควรครับแบกอุปกรณ์เยอะมากก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยงหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าปากะยอนะครับ
ก็วันนี้ก็ ถ้าเดินต้องแบกของเองก็ไม่ไหวแล้วฮะ ก็ต้องนี่แหละฮะมีลูกหาบช่วยเหลือพี่ๆเขาก็น่ารักครับ แต่ละคนหาบนี่ก็ หลายกิโลฮะถ้าให้ผมหาบเองคงไม่ไหว แต่ก็ได้พี่ๆเขามาช่วยงานกันครับวันนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็น คนท้องที่พื้นถิ่นที่ ชำนาญเส้นทางแหละครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันถ้ามาเองมีสิทธิ์หลงครับ ถ้าจะมาท่องเที่ยวลักษณะผจญภัยครับ ก็ไม่ต้องไปหาแล้วฮะความสะดวกสบาย เราก็กินกันอยู่กับดินอย่างนี้แหละฮะน้ำก็ลำธารเล็กๆนี่แหละฮะใช้ได้แต่ก็ต้มให้สะอาดซะก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลำธารเล็กๆที่เราแวะกันครับวันนี้พักเข้าเที่ยงกองทัพเดินด้วยท้องครับ นี่แหละครับสันดอยทูเล ซึ่งแปลว่าภูเขาหญ้าสีทอง และด้วยอาจจะเป็นที่หญ้าเยอะมากฮะ พอขึ้นมาด้านบนนี่แทบมองไม่เห็นเรื่องของต้นไม้ใหญ่แล้ว จะเห็นแต่ต้นหญ้า ผมไม่รู้หรอกครับว่าดอยทูเล มันสูงเท่าไหร่แต่วันนี้ผมเดินใช้เวลาเดินทั้งวันก็ทุลักทุเลครับ ถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาครับเป็นป่าทึบเลยฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เย็นแล้วล่ะฮะผมขึ้นมา แต่ถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งของภูเขาครับ ก็จะเห็นเป็นนี่แหละครับทุ่งหญ้าสีทอง ตามที่เขาว่ากันครับ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสองยางกล่าวให้ฟังว่ากิจกรรมท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นกิจกรรมเชิงอนุรักษ์ซึ่งเกิดขึ้นในชุมชน นั่นจึงเป็นที่มาของกิจกรรมเดินป่าเพื่อสำรวจเส้นทางในทริปนี้ก่อนนำไปพัฒนาปรับปรุงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในชุมชนซึ่งคนในพื้นที่เองก็ขอเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบพอเพียงเน้นนักท่องเที่ยวเฉพาะกลุ่มผู้รักในธรรมชาติรักการเดินป่า และเข้าใจในการท่องเที่ยวรูปแบบนี้ที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีแต่ความดิบของพื้นที่ตามสภาพดั้งเดิมอีกทั้งเขายังไม่ขอเป็นดอยที่โด่งดังเพราะเมื่อโด่งดังมีคนขึ้นไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมากมีเม็ดเงินจำนวนมากลงไปในพื้นที่ไม่เพียงธรรมชาติและผืนป่าเท่านั้นที่จะถูกทำลายแต่วิถีชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยและด้วยว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่โด่งดังมากการใช้ทรัพยากรเช่นน้ำซับหรือว่าอาหารและที่พักก็ต้องแบกกันขึ้นมาเองยามนี้ผมเดินขึ้นมาถึงก็เกือบเย็นจริงๆเรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงแต่ด้วยสภาพความสวยงามของช่วงพระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ
สำหรับ
พี่เอ happy birthday นะ
บรรยากาศ บนยอดดอย
เออเอใช่
ทูเล
Happy birthday นะเอ
ที่เหมือน
เออ
ขอให้
แบบว่าทุลักทุเลนี่แหละฮะก็
เออ
ขอให้มีความสุขมากๆอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
พอเดินขึ้นมาก็
แปดเองเหรอเข้าเมเลย
เจอนักท่องเที่ยวครับขึ้นมาเที่ยว
สุดยอดเอสุดยอด
ก็ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้ตกดินก็นั่งนั่งชมบรรยากาศกันอยู่ครับ
เดี๋ยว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 ไอ้ต้มมาม่าใส่ถ้วยนะเอแล้วเทียนเข้าพรรษาปัก
เออพี่เอกินด้วยนะเออ
เอาเทียนปัก เทียนอะไรนะ พี่เอแล้วมันจะเล่นได้ไงพี่เอไม่เปิดเอ็ด
เทียนเข้าพรรษา มีเทียนไหมเอ ถ้าไม่มีเทียนก็เอาตะเกียงแก๊สก็ได้ปักตรงกลางไอ้ฝาไอ้ถ้วย
ก่อไฟเป็น
ช่วงนี้ใกล้เย็นๆค่ำๆก็แสงสวยงามและก็ลมพัดแรงนะครับนี่ก็คือเสน่ห์แห่งเขาทุ่งหญ้าที่ทอดยาวเผยโฉมออกมาให้เห็นความอัศจรรย์ของธรรมชาติของยอดดอยทูเรและจากที่เดินจากด้านล่างของภูเขาขึ้นมาถึงด้านบนได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับดอยทูเรมีความสูงโดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางมองเห็นหญ้าเมื่อยามพระอาทิตย์ต้องแสงเป็นสีทองมีมุมมองวิวทัศนียภาพได้สามร้อยหกสิบองศามองเห็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์และทะเลหมอกในยามเช้าซึ่งวันนี้เราคงจะรับพักผ่อนกันบนนี้หนึ่งคืนและก็ยามเช้าผมจะมาต่อให้ครับว่าทะเลหมอกช่วงเช้าเป็นอย่างไรและก็ไปพูดคุยกัน ตอนช่วงเช้าอีกทีหนึ่งวันนี้ขอไปเตรียมเรื่องเต็นท์เรื่องอาหารเย็นก่อนครับวันนี้ก็ กูดไนท์ราตรีสวัสดิ์แล้วตอนเช้ากลับมาพบกันใหม่
ดีไหมครับ อากาศที่นี่เป็นไงครับ
โอ้ยตอนนี้อากาศดีมากลมเย็นมากๆเลยค่ะหมอกก็ยังมีอยู่เต็มเลยภาพสวยมาก
ครับ แต่หมอกสวยนะฮะวันนี้
ใช่ค่ะสวยมากเลยแล้วแสงก็
หนาแน่นเลยฮะหมอก
กำลังดีเลยอากาศ
ครับ ที่นี่คืออะไรนะครับเนี่ยครับ
ที่นี่คือม่อนภูเลใช่ไหม <laughs> เอาม่อนทูเลที่นี่คือม่อนทูเลนะคะม่อนทูเลแปลว่า
ทูเล ม่อนภูเขาสีทองเพราะว่า
อะไรนะภูเขาสีทอง เพราะว่าก็คือเมื่อแสงอาทิตย์พ้นจากภูเขาก็จะส่องส่องเห็นหญ้านี่นะคะสีทองอลามไปทั่ว ภูเขาเลย
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะผมขึ้นมายืนบนม่อนทูเลที่คุยกันไว้ว่าข้างบนมันมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนเนี้ย ทะเลหมอกครับกำลังหนาแน่นเลยฮะบนยอดภูเขาสีทองเนี่ยครับแสงอาทิตย์ต้องมาปุ๊บโอ้โหครับทะเลหมอก รับลมเย็นๆ สุดยอดครับสุดยอดครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมพาท่านไปที่ไหนอีกบ้างตอนม่อนไหนเราตามกันไปดูครับว่าวันนี้สภาพอากาศมันว่าสุดยอดจริงๆยกนิ้วให้เลยฮะ คุ้มกับการเดินขึ้นมาเที่ยวอะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมพาท่านมาท่องเที่ยวจังหวัดตากนี่ฮะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยสนใจที่น่าสนใจเนี่ยมีอยู่มากเลยฮะตั้งแต่เราเดินมาตั้งแต่ม่อนทูเล ม่อนปุยหลวง ม่อนครุยแล้ววันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่ม่อนกิ่วลมก็เป็นส่วนหนึ่งในจังหวัดตากเหมือนกันเราจะจากลากันตรงนี้แหละครับเช้านี้แบบนี้แสงแบบนี้แหละฮะแล้วครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่แล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ เริ่มตั้งแต่จากทททจังหวัดตากอบตท่าสองยางครับผมวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
MSN Channel เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกข้างหน้ายังกลับมาพบกันที่จังหวัดตากเช่นเดิมครับสำหรับผู้ใดที่สนใจเดินขึ้นดอยทูเลนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่อบต.ท่าสองยางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัด ตากก็ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าลูกหาบนะครับแล้วก็การเดินทางควรจะต้องพักค้างคืนเพราะว่าเป็นการเดินทางที่ไกลพอสมควรและบนยอดดอยสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ครั้งละไม่เกิน สามสิบ คนโดยประมาณเน้นและย้ำกรุณาติดต่อสอบถามก่อนออกเดินทางสวัสดีครับ
วันนี้ ต้องบอกว่า ความเป็นอยู่ของชีวิตผมเนี่ยขึ้นอยู่กับชาวกะเหรี่ยงกลุ่มนี้แหละฮะ ดอยทูเล นี่เขาเรียกอะไรฮะ ชีวิตป่านี่ก็คือ มีดต้องคมตลอดเวลา <laughs> ผมว่าตอนนี้เงินก็ไม่ได้มี ส่วนช่วยอะไรในการดำเนินชีวิต มากสักเท่าไหร่ฮะ แต่ว่า ชีวิตจะอยู่ได้ก็ต้องพึ่งพาเนี่ยฮะ อุปกรณ์อีกหนึ่งชนิด วันนี้พี่เขามาฝนมีดแต่เช้าเลยฮะ คงจะเตรียม เอาไว้ทำอาหารหรือไม่ก็วันนี้เราต้องเดินป่าที่ค่อนข้างจะไม่มีใครเดินเลยฮะ คงไว้ถางพงด้วยในส่วนหนึ่ง